สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับวันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูรถใหม่อีกคันนะครับ คันนี้ก็คูโบต้าครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ คันเก่าเอาไป เปลี่ยนมาใหม่ครับไอ้คันเก่ามันเป็นรถใส่กระสอบครับ อันนี้มาเปลี่ยนเป็นรถอุ้มแทนนะครับ มาดูครับ แบบลื่นปื๊ดนะครับคันนี้ โมดิฟายมาเรียบร้อยแล้วอันนี้มาลงนาต่อเลยนะครับ สำหรับ ทีมงานเสียพัดครับเนี่ย มาดูอันนี้นาล้มนาล้มไม่ใช่นานอนนาล้มครับ ของ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus ครับ อันนี้ก็ได้เช็ดได้เซ็ตระบบลื่นปื๊ดมาเลยครับ จาก ได้ประสบการณ์จากคันเก่าครับ ตอนนี้ก็ลื่นปื๊ดเลยครับ เร็วและแรงครับ นี่ทีมงานกิน ทีมงานตะเกาะตามพลิสเรออยบัตร ทีมงานนี่แน่นอนนะทีมงานนี่ เรื่องบอกละเฮ้ยนี่ อ๋อตี อันนี้ยังยังยังไม่ได้ขึ้นครับ ต้องขึ้นต้องข้าวแบบตั้งครับอันนี้ข้าวล้มครับลูกพี่จัดก่อน ลูกน้อง ลูกน้องกำลังดูแนวทางก่อน ไอ้ตะเกาะตามพลือสเรให้มันเซียนก่อน แล้วค่อยตะเกาะกันนี่รถบัตร ดูครับนู่นเจ้าของนาหนุ่มนุ่มมุมนู่น ก็ชุดนี้ก็จะไปเอารถมา ใส่ครับโอ้ จะเต็มอุ้มแล้วครับ สามนายจะเต็มอุ้มแล้วครับ ไงก็ คนขับก็ฝีมืออีกท่านหนึ่งครับสำหรับ เกี่ยวย่านนี้ครับก็ มีประสบการณ์สูงครับ จากเดิมนี่รถ เย็บกระสอบตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นรถอุ้มครับไม่ต้อง ไม่ต้องเย็บครับเย็บนี่ต้องจ้างคนเย็บต้องจ้างคนยกอีกครับ อันนี้มนเดียวจบครับประสบการณ์ก็ ไปถอยรถอุ้มมานะครับ เพิ่งออกครับคันนี้ รถใหม่ครับรถใหม่ปีนี้เลย ตอนที่เอามาลงผมไปถ่ายไม่ทัน ก็มาจัดตอนนี้เลยนะครับ ทีมงาน เสพัฒน์ เกี่ยวแบบประสบการณ์ล้วนๆนะครับผม นี่มาดูการเกี่ยว ข้าวล้มครับของเสพัฒน์ ว่าจะเป็นยังไงมาดูครับ พร้อมๆกันไปเลยครับ จาก ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus ปับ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 เลยครับ เร็วและแรงครับ ชุดนี้ก็ ทำระบบลื่นปื๊ดมาแล้วนะครับ ปับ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  เร็วครับเร็วเร็วมาก ในการตะกุยแบบปุ๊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 บเลยครับ ชุดนี้ก็ mix เองครับคันพวกนี้มีประสบการณ์ก็จัดเลย modify ครับเต็มระบบเต็มกำลัง เดี๋ยวมาดูการเกี่ยวข้าวนอนมาจะเร็วแค่ไหนก็ดูครับ แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ แบบไหลปื๊ดไหลปื๊ดเลยครับ ดูอะดูอะเร็วมาก ระบบได้หมด ถ้าสดชื่นนะ ถ้าไม่สดชื่นนี่อาจจะสกุกสกักนะ อาจจะไม่สลักคลูนครับ อันนี้แบบ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบรีจอยแล้ว ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด ผมไม่ได้มาโฆษณารีจอยให้เขานะ แล้วมันลื่นลื่นระบบลื่นครับ ดู คลิปนี้ก็ฝาก ติดตามผมกันนะครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ก็ มาดูการเกี่ยวของเสียพัฒน์ ซึ่งเป็น ฝีมือดีท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งครับ จากประสบการณ์ ก็ค่อนข้างสูงแล้วครับ เข้าสามปีแล้วครับ แบบเกี่ยวตอนนั้นแกรถ <coughs> แกก็ดูการเลี้ยวแบบอะไรดีสตรงดีสไตล์ปึ๊บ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  มีรถร่วมขนสองคันครับ รถเกษตรคันหนึ่งแล้วก็ปิกอัพสองคันเฮ้ยเป็นสามคัน ปิกอัพหนึ่ง ดู การทำงานโอ้เร็วมากครับ จากประสบการณ์เร็วเร็วโหด เรียกว่าฝีมือ ท่านหนึ่งก็ว่าได้ครับ สำหรับเจ้า คัน ซี ซี เจ็ดสิบคลัน ดูความลื่นแล้วก็เพลินตาครับเพลินนะครับ แถวนี้ก็นิยมเกษตรคูโบต้าครับมาแรงครับ เพราะคันใหญ่ลงไม่ได้นะครับ เป็นดินแบบ ข้างบนแข็งข้างล่างนุ่มครับ รถใหญ่นี่เสร็จทุกรายนะครับ จมครับ ก็รถคันนี้น้ำหนัก ได้พอดีครับกับกำลังเหยียบย่ำอยู่ครับ ไม่หนักมาก กำลังเหมาะกับ ดินเขตนี้นะครับ ปับปับปับเพลินมากครับ ปึ๊บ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  การเก็บภาพมารึบรึบเลยครับ สับยกสับยกครับ ระบบลื่นนี่ดูแล้วก็เพลินนะครับบันเทิงแบบฟืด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  แต่ได้อรรถรสในการขับและ ความมันมากเลย นี่แบบดูอะ แค่นี้ก็จะมีอาการจะจมนะครับ ยังไม่ถึงไปไหนเลยนะครับเนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับถ่ายไปถ่ายมาเพลินครับปรืดปรืดปรืดอย่างนี้เพลินตามากครับผมปิกอัพทั้งนั้นเลยจะคน คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับจนกว่าจะ หมดหน้าเกี่ยวครับเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็ฝาก เป็นกำลังใจเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะติดตามลงคลิปต่อไปนะครับจนกว่า จะไม่มีข้าวเกี่ยวครับ ก็ขอบคุณ เอ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้ความ อ่าไว้วางใจและดูตลอด น้อยบ้างเล็กน้อยขอให้ได้ดูแป๊บหนึ่งก็ยังดีครับ ก็ขอบคุณ เอ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลงคลิปต่อไปให้ดูนะครับจาก ดี ซี Kubota เจ็ดสิบ G Plus ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ